5 วิธีที่ทำให้ผู้หญิงตัวหอมหอมสำหรับผู้หญิงต้องรู้เซฟคลิปเก็บไว้ดูได้นะ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการอาบน้ำด้วยสบู่หรือครีมอาบน้ำที่มีกลิ่นหอมสดชื่นจะฟอกทิ้งไว้สัก 1-2 นาทีก็ได้ ตัวเนี้ยจะช่วยปลุกความรู้สึกว่าสดชื่นตั้งแต่เช้าเลยทำให้เราตัวหอมระหว่างวัน หลังจากอาบน้ำเสร็จก็ใช้ตัวโลชั่นทาบำรุงผิวจะเลือกกลิ่นไหนก็ได้ที่เราชอบ เพราะตัวโลชั่นอ่ะเขาจะช่วยในเรื่องของเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว
Wow.
แล้วก็ยังช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ยาวนานที่สำคัญกลิ่นหอม อันเนี้ยมุนินอ่ะพลาดไม่ได้เลย การฉีดน้ำหอม ใครจะฉีดตามจุดที่สำคัญก็ได้ มุนินก็จะฉีดทั้งจุดที่สำคัญแล้วก็ฉีดเสื้อผ้าทำให้กลิ่นหอมติดทนนาน ระหว่างวันมุนินก็จะพกสเปรย์น้ำหอมขวดเล็กๆแบบนี้พกพาง่ายพกพาสะดวก ฉีดเติมระหว่างวัน เพราะว่าระหว่างวันเราจะเจอแดดเจอมลภาวะเหงื่อออกเนี้ย แต่ตัวเราก็หอมแถมคนข้างๆก็ยังอยากจะคบเราด้วยเพราะเราตัวหอมหอม สุดท้ายตัวเราหอมแล้วเสื้อผ้าก็ต้องหอม เลือกน้ำยาปรับผ้านุ่มที่มีกลิ่นหอม ช่วยลดกลิ่นอับชื้นได้ทำให้คนที่อยู่ใกล้ตัวเรารู้สึกดีไปทั้งวัน
Wow.
ทุกคนลองเอาวิธีเหล่านี้ไปใช้ดู และพิมพ์คอมเมนต์บอกมุนินด้วยนะว่าชอบวิธีไหนมากที่สุดฝากกดติดตามช่องมุนินพารีวิวด้วยนะ